สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน ใครรู้ไหมว่าพระอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ไง เป็นพระองค์เล็กๆ อาจจะมีอายุ 100 กว่าปีหรือ 1,000 ปี ผมไม่รู้ ผมแค่มีแต่รูปอย่างนี้ ถ้าใครรู้ ช่วยแนะนำหน่อย เป็นพระองค์เล็กๆ ที่สวยงามมาก เดี๋ยวดูกัน นี่ไง สวยไหม ลายพิมพ์ก็มีแต่มีรู ข้างหลังก็มีลาย เป็นลายมือ ข้างล่างก็สวย เป็นพระที่เก่าแก่มาก ผมหวังว่าอาจจะเป็นพระหลายร้อยปีเหมือนกัน มีขี้สนิม มีติดขี้โคลนอะไรก็ไม่รู้ เก่าแก่โดนนานแล้ว ไม่ได้เอามาดู ถ้าใครสนใจติดต่อได้ เดี๋ยวเรามาซูมดูกับแม่เหล็ก จะดูดได้ไหม นี่คือแม่เหล็ก ผมทำเอง ทำไม ได้แม่เหล็กดูดติด นี่ไง ดูดติดแรงมาก ถ้าใครรู้เป็นพระอะไร ช่วยแนะนำผมหน่อย ถ้าสนใจติดต่อผมมาเถอะ นี่ไง ขอให้ซูมให้ดูแค่นี้ เอาไว้ ทีหน้าผมจะเอาพระดีๆ มาให้ชม